รู้หรือไม่ ว่าคุณ มีงู กับคนผี ตามอยู่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระแวดระวัง กับทุกสิ่งทุกอย่าง คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ คลิปนี้เป็นตอนที่สาม ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา สายลายมือกากบาท เป็นโชคชะตาที่ถูกตีตาประทับ จากสวรรค์ บางคนบอกว่าตีตาประทับจากนรกหรือเปล่า ทำไมต้องจากสวรรค์ ต้องจากสวรรค์สิครับ ผู้ที่มีบุญกุศลวาสนาแบบนี้ จะตีตามาจากนรกได้ยังไง ตีตามาจากนรกก็คือมาจากอสุรกาย ภูตผีปีศาจ ครับสัตว์เดรัจฉาน นะครับ ก็เรียกว่าเดรัจฉานก็ยังสูงกว่านรก แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ไม่รู้ ว่าสายลายมือกบาท นะครับผม มาจากชั้นไหน แต่สายลายมือกบาทมาจากสวรรค์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะบ่งบอกถึงผู้มีอำนาจกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น ดวงชะตาของคนที่มาจากนรกภูมิ อสุรกาย จะมีตาประทับแบบนี้เหรอ เขาเรียกว่ากากบาท X อยู่ตรงกลางหัวใจตรงกลางฝ่ามือนั่นเอง แต่ถ้าเป็นกากบาทสเปะสปะขึ้นบนตรงกลางฝ่ามือ ก็ไม่ได้แย่ แต่แค่เจ็บปวดเจอปัญหาช่วงใด เราก็ต้องรู้ นะครับผมกลุ่มของเรากลุ่มสายลายมือกากบาทรวมตัวจับกลุ่มกันใครยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิก นะเพื่อดูคลิปพิเศษของทางช่องนะครับ นะครับผม กลุ่มของเรารวมตัวจับกลุ่มกัน เพื่อคอยระแวดระวัง เพื่อรู้และเอาไปแก้ไขเอาไปปรับปรุง เอาไปเป็นมูเตลูนั่นเอง นะครับท่านที่เอาไปเป็นมูเตลูก็คือเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน รู้ถึงเรื่องราวต่างๆระแวดระวัง นะครับผมเรื่องมูไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะครับผมเพราะว่าเรื่องโบราณโบราณเนี่ยเขาพูดกันเอาไว้ ว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ มาจากภูตผีปีศาจ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่อยากป่วยท่านไม่อยากมีโรคภัยไข้เจ็บ ท่านก็หลบหลีกหลีกหนีให้เป็น กับภูตผีปีศาจกับงูร้าย แต่ถ้างูเข้ามาดี ก็ดีไปถ้ามาร้ายล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น งู นะครับเปรียบเสมือนมีวิญญาณเข้ามาแฝงอยู่ในตัวงู ท่านเคยเห็นงูหรือไม่ครับ งูที่มีลักษณะเป็นสีดำ มีเกล็ดเป็นสีรุ้ง นะครับผมถ้ามาจากท่อน้ำ อย่าไปแตะต้องมันนะครับ นะครับผมอย่าเอามือไปจับนะครับไม่ว่าท่านจะมีหน้าที่ นะครับผม นะครับเป็นอะไรที่เป็นตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนะครับเพื่อมาจับงู นะครับคุณจะเอามือไปจับไม่ได้ต่อให้คุณใส่ถุงมือ นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรบางอย่างเขาเรียกตกตำแหน่งอาถรรพ์ นะครับผิวหนังของเขาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเก็บ สะสมมานานพลัง บารมี อำนาจ เหมือนนางปีปีศาจจิ้งจอกเก้าหางที่ท่านเคยดูในหนัง หนังในหนังจักรจักรวงวงหรือว่าหนังเทพเทวดาชั้นฟ้า นะครับผมหนังเรื่องราวต่างๆนะครับผมปราบผีปราบมารนะครับผม นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาตีความเป็นมูเตลู งู ตรงเกล็ดหนังเขาอย่าไปจับ เพราะว่าจะเป็นศูนย์รวมแห่งภูตผีปีศาจวิญญาณ ท่านคิดเหรอว่าวิญญาณไม่สถิตอยู่ที่ผิวหนังงู นะครับผมท่านเคยดูหนังญี่ปุ่นหรือผีญี่ปุ่นหรือไม่ ครับผีเหล่านั้นจะคอยกินวิญญาณ กินวิญญาณแล้วรวบพลังเป็นของเขาเอง สิ่งเหล่านั้นฟังดูแล้วมันเป็นนิยายมันเป็นเรื่องเล่าเลอะเทอะเลอะเลือน แต่สำหรับสายลายมือกากบาท ถ้าท่านคิดจะเข้ากลุ่มของเรา จะบอกได้เลยว่า มันเป็นเรื่องจริงครับ นะครับท่านต้องอยู่ให้เป็นนะครับเพราะว่าเราเจอภูตผีปีศาจกันมาเยอะ ตรงเกล็ดหนังงูจะมี นะครับวิญญาณต่างๆเข้ามาสถิต นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทวดานะครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็กล่าวไว้ว่าเทวดาชอบคิดว่าดอกไม้เป็นวิมาน แล้วท่านไม่คิดเหรอว่าวิญญาณต่างๆไม่คิดว่าหนังเกล็ดงูเป็นวิมานของเขา แล้ววิญญาณภูตผีปีศาจเข้ามาสถิตเข้ามาเยอะแยะมากมายงูเขาชอบ นะครับผมงูเขาก็เลื้อยไปเลือกสวนไร่นาท่อน้ำนะครับสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองลับแลไปมุดไปใต้ดินเมืองบาดาล นะครับเลื้อยไปเรื่อย นะครับผมและยิ่งเป็นงูเจ้าพ่อเจ้าแม่ งูมีบุญกุศลวาสนา งู งูมีอำนาจบารมีวาสนาเจอทั้งคนเจอทั้งผี เจอทั้งเรื่องราวต่างๆเข้ามารวมอยู่ในเกล็ดงู เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์ต่างๆใครแตะต้องชีวิตพังพินาศ แต่ว่ามันมีข้อดี และข้อเสีย ข้อดีคือทำให้ท่านถูกหวย รวยหุ้นเป็นเศรษฐีอภิมาเศรษฐี ผีเขาดลให้รวยได้นะ บางคนเลี้ยงผีเพื่อให้ตัวเองรวยนะครับ เพื่อประหัตประหารคนอื่นนะครับ นะครับผีเขาดลให้รวยได้นะครับบางคนเลี้ยงงูผีนะครับ นะครับแต่เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรแตะต้องสำหรับสายลายมือกากบาท เราเพียงแค่หลบแล้วก็จ้องมองดูก็พอ เพราะว่างูอาจจะเลื้อยเข้ามาบนชายคานบ้านของท่าน แล้วมาจ้องตาท่าน ท่านอย่าไปกลัวครับ จ้องมาก็จ้องกลับ แต่อย่าให้เขาคืบคลานเข้ามา ให้เขาออกไป ไล่ออกไป เอ็งจงออกไปนะครับ แต่อย่าไปพูดอย่างนี้นะ นะครับผม เราต้องให้เกียรติ งูผู้มีอำนาจ นะครับ แล้วเราไม่ทำไมเราต้องให้เกียรติในเมื่อเราเกิดในโลกมนุษย์ภูมิสูงกว่า นะครับผม สัตว์เดรัจฉานก็ต้องต่ำกว่า โลก มนุษย์ภูมินะครับ ต้องสูงกว่า แล้วทำไมเราต้องให้เกียรติเขา นะครับ จะให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติไม่รู้ แต่เขาดุครับ ท่านก็ลองไม่ให้เกียรติคนที่ดุ นะครับ แล้วเขามากัดท่าน มาประหัตประหารท่าน มาแช่งท่านนะครับ ทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดิน ตาของงูมีอำนาจพิเศษ คิดร้ายประหัตประหาร รักก็รักสุด เกลียดก็เกลียดสุด นะครับผม ถ้าเปรียบตามตำรา งูเปรียบเสมือนเพศตรงข้าม ที่วิญญาณแฝงเข้าไป ภาวะจิตใจโดนจิตโดนใจให้เข้ามาทำร้ายประหัตประหารท่าน เข้ามาก็รักสุด เข้ามาก็เกลียดสุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ท่านระวัง ระวังเพศภัยกับปัญหาต่างๆ งูมันเลื้อยเข้ามา อย่าพลาดพลั้งให้มันกัด ถึงแม้มันจะไม่มีพิษ ครับ งูเหลือง งูหลาม งูเห่า งูเจ้าพ่อ งูเจ้าแม่ ท่านคิดว่าไม่มีจริงเหรอ นะครับ บอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงครับ แล้วมีอย่างแรง นะครับ ท่านควรที่จะต้องสังเกตนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้เขาเข้ามาก้ำกาย อย่าไปแตะสัมผัสให้เขาออก ค่อยๆเลื้อยออกไป นะครับผม ถ้าเขาหลบอยู่นะครับผม ก็อาจจะต้องเรียกคนมาจับไป คนจับอาจจะต้องซวยไป เพราะว่าเจองูเจ้าพ่อเจ้าแม่ นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่บุญกุศลวาสนา นะครับผม สิ่งเหล่านี้มันแฝงอยู่ มันอาจจะไม่ส่งผลทันทีทันใดก็ได้ แต่ถ้ารวมตัวกันมากๆ มันเป็นความเชื่อไสยศาสตร์ ถ้าท่านโดนอาถรรพ์มากเข้า ท่านจะทนไม่ไหว แน่นอนครับ การโดนหนึ่งครั้ง นะครับผม บอกว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย นะครับ บอกว่าจับแตะต้องเรื่องอาถรรพ์แล้วผมไม่เห็นเป็นอะไรเลย นะครับ หนึ่งครั้ง มันรวมอยู่ในตัวท่านนะครับ ครั้งที่สอง มันรวมอยู่ตัวในตัวท่านนะครับ ครั้งที่สาม มันรวมอยู่ในตัวท่านนะครับ ครั้งที่สี่ มันอยู่ในรวมอยู่ในตัวท่านนะครับ ครั้งที่ห้า มันรวมอยู่ในตัวท่านนะครับ ครับ และห้าประเดประดังเข้ามา ตัวท่านจะร้อนร้อนหนาวหนาว เหมือนไฟแผดเผาตลอดเวลา ผิวหนังเหมือนโดนกัด พุดแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่าย กว่าพลังนี้จะเสื่อม เอ็งต้องดึงคาถาอาถรรพ์ออกไปให้หมดไปสิ้น นี่คือสิ่งที่หมอผีนะหมอดูหมอธรรมเขาเจอกัน เพราะฉะนั้น หลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็น นะครับ โดนจัดหนักจัดเต็มเรื่องอะไร เราจะเอาตัวเองไปเสี่ยงกับเรื่องอาถรรพ์พวกนี้ เพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทกลุ่มของเราเราก็รวมตัวกันแล้วเราก็บอกว่า อย่าไปยุ่ง อย่าไปแตะต้อง งูมันดุ นะผมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรครับตัวเงินตัวทอง นะครับสิ่งเหล่านั้นเขาไม่แตะต้องกันนะครับบางคนชอบเอามือไปจับ นะครับ เอามือไปจับแตะต้องผิวหนังสีมันสวยดีอาจารย์ ผิวมันสีรุ้ง นะผมนะมันเกาะต้นไม้อยู่นะผมแล้วมันเลือกเกาะต้นไม้ที่มีบุญกุศลวาสนาด้วยนะ พวกนี้มันมีบุญกุศลวาสนามาก โดยจิตใจมันตกต่ำมันถึงไปเกิดเป็นตัวเงินตัวทอง นะครับผมถึงขั้นนะครับผมเขาเรียกว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่แล้วจะเกือบกลายเป็นงูแล้วแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่ผิวหนังมันตกตำแหน่งอาถรรพ์ปีศาจหมู่มารเข้ามารวมตัว นะผมจับแล้วเจออาเพศอาถรรพ์เจอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวไม่ดี นะผมเผลอๆจะโดนคุณเข้าไป นะครับก็เรียกว่าคุณไสย นะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันโดนเข้าไปแล้วมันจะค่อยๆรวบรวมตัวทำให้ท่านเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วยถึงเรื่องราวต่างๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวลึกลับเพราะฉะนั้นเราจะไปแตะต้องทำไม นะครับผมแต่เรื่องแน่นอนครับบางคนเกี่ยวกับเรื่องความร่ำรวย จะถูกหวยจะมีโชคลาภก็เชื่อว่าการจับสิ่งเหล่านี้ ข้าพเจ้าไม่กลัวตายแล้วข้าพเจ้าขอรวยดีกว่า จะรวยรวยรวยขึ้นมาทันทีทันใด ยอมแลก เขาเอาชีวิตไปเสี่ยง นะครับในโชคชะตางูคนผีนะครับผมยังตามอยู่ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิ่งเหล่านี้ตามไม่เลิกนะครับคุณรู้หรือไม่ นะครับผมมันเป็นอะไรบางอย่างที่แฝงมาในลักษณะที่มองเห็นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวิญญาณ นะครับสิ่งต่างที่มันเข้ามาท่านจะมองเห็นก็คือคนเนี่ยแหละเข้ามาจริงๆ แต่จิตใจหยาบกระด้าง หยาบช้า ตามติดอยู่เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีก อยู่ให้เป็น นะครับคนประเภทนี้ยังมีอยู่ในโลกนี้หรือยังไงข้าพเจ้าไม่เคยเห็นคนประเภทนี้แล้วมันน่าจะหมดไปสิ้น นะครับผมในสมัยนี้ นะครับหน้าตาเป็นคนที่รูปหล่อ นะครับ สวยสดงดงามแต่ปัญหาภายในจิตใจ ยังหยาบกระด้าง เป็นงูเป็นคนเป็นผี ยังต้องการกิเลสต้องการร่างกายต้องการเสพสมนะครับผมเรื่องราวต่างๆในภาวะร่างกายของท่าน ต้องการดูดดื่มนะพลังมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเอ็งจะต้องมาเป็นของข้าข้าต้องการตัวท่าน ข้าต้องการทุกสิ่งทุกอย่างข้าต้องการนับดูดดื่มในร่างกายของเอ็งเลือดเนื้อเนื้อหนังของเอ็งจะต้องมากินต้องมาดูดดื่มนะครับเอาให้มันสุดเอาให้มันคลั่งเอาให้มันบ้า นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นอาถรรพ์ที่โดนจิตโดนใจให้ต้องการ เพราะฉะนั้นใครบางคนต้องการของสกปรก ต้องการของที่เหม็นนะครับผมมันเกิดความซาบซ่า ซาบซ่าตื่นเต้นเย้ายวนข้าพเจ้าทนไม่ไหวแล้ว นะครับมันทนไม่ไหวแล้ว มันเห็นของคาวของสด นะครับผมสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากงู กับคนกับผี เพราะฉะนั้นท่านอย่าไปหมกมุ่นอย่าไปหลงไหลอย่าไปติดกับดักมันเข้าล่ะ นะครับ กับดักพวกนี้มันอยู่ในสถานที่อับโคจร นะครับผมเขาเรียกว่าจะตกต่ำไปสู่นรกภูมิ เพราะฉะนั้นท่านจะเป็นผู้ที่มีจิตผู้เป็นทรงธรรมเป็นผู้มีศีลธรรมเป็นผู้มีบารมีหรือว่าจะตกต่ำไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องโลกี นะครับเรื่องของสกปรก นะครับหรือว่าเรื่องเพศเรื่องราวต่างๆเข้ามาผสมผสานเข้ามาดึงดูดตัวท่านเข้าไป นะครับอยากจะเอาหัวมุดเข้าไปเหลือเกินนะครับของสกปรก นะครับสิ่งเหล่านี้มันแฝงอยู่นะครับในสายลายมือกากบาท ท่านหลบหลีกให้เป็นอยู่ให้เป็น sixth sense สัมผัสพิเศษของท่านใช้ให้เป็นก็บอกแล้วไงครับสายลายมือกากบาทอีกข้างหนึ่งขาจุ่มไปสู่นรกภูมิ อีกข้างหนึ่งจุ่มไปสู่สวรรค์เป็นคนที่ก้ำกึ่งเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนามาก แต่ว่าถ้าพลาดพลั้งจะไปสู่นรกภูมิเขาเรียกว่าโดนโทษหนักเป็นสิบเท่าเหนือกว่าคนธรรมดาที่ไม่ใช่สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ท่านอย่าคิดว่าสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจจะมีกันทุกคนดูให้ดีครับมันจะเป็นลักษณะพอเหมาะพอควรที่เส้นนะครับสมองปัดขึ้นไปสู่นิ้วชี้นะครับ เส้นหัวใจปัดลง นะครับผมไปสู่ นะครับผมไปสู่ เนินจันทร์เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาต้องมีสัญลักษณ์สัญญาณบอกกล่าวก็คือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาให้ควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนา นะครับทำให้ท่านหลบหลีกได้ยาก นะครับก็มันเข้ามาปะทะอาจารย์ มันเข้ามาปะทะให้ผมทำยังไง อาจารย์ก็นะครับผมหลีกหนีอย่างเดียวนะครับผมนะครับลูกศิษย์ก็หนีไม่กันไม่ทัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้แล้ว นะครับท่านยังไม่กลัวอีกหรอว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดแรงอาถรรพ์แรงอาฆาต เพราะฉะนั้นเราต้องแตะต้องเฉพาะของที่บริสุทธิ์เท่านั้นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณควรแตะต้องของที่เป็นบริสุทธิ์เท่านั้น ของบริสุทธิ์เป็นยังไง แน่นอนครับ จะต้องเป็นคนที่ใสสะอาดจิตใจแช่มชื่นจิตใจไม่หยาบกระด้าง และท่านไปแตะต้องคนที่จิตใจหยาบกระด้าง นะครับผมไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงทางเพศหรือร่างกาย หยาบกระด้างหยาบช้าท่านคิดว่ามันไม่ส่งผลหรือยังไง นะครับไม่ว่าท่านจะไปดูดดื่มดูดพลังอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมไม่ว่าจะท่านชายจะไปแอบเที่ยวท่องเที่ยวสถานที่นาง นางนางลม นะครับไปแตะต้องไปดูดดื่มมา ไปสัมผัสมาท่านคิดว่าว่าพลังหญิงนั้นจะไม่ส่งผลถึงตัวท่าน งูเปรียบเสมือนเพศตรงข้ามนะครับเราไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นงูอย่างเดียวนะ จะต้องเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่แน่นอนวิญญาณต่างๆมันเข้าไปสิงจิต วิญญาณดึงจิตดึงใจโดนใจ ทำให้ท่านไปแตะต้องสัมผัสพิเศษเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนับดึงดูดเข้าไป สายที่ต้องการทางเพศสูงอย่างเช่นสายเบิร์น นะครับผมสายเบิร์นท่านชายเรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าคลิปหมอซันนะค่อนข้างที่จะบวกอยู่แล้วนะแรงเป็นอย่างมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องพูดถึงคนที่เข้าไปในลักษณะสายเบิร์นเข้าไปดูดดื่มเข้าไปต้องการทางเพศต้องการเรื่องราวต่างๆเรื่องราวต่างๆสิ่งเหล่านั้นนะครับผมสำหรับเป็นเรื่องนะสายไสยศาสตร์เรื่องราวเหล่านั้นมันดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เข้าไปเพราะฉะนั้นท่านแตะต้องเข้าไปมากๆนะมันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณของท่าน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการที่ท่านรสนิยมทางเพศก็เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะผมแต่เป็นหญิงกลับกันจะได้เปรียบ นะผมแต่ว่าท่านก็ต้องแตะต้องผู้ที่บริสุทธิ์ท่านคิดหรือว่าท่านจะมีคู่นอนที่ไม่บริสุทธิ์ นะครับผมและจะทำให้ท่านดวงชะตาของท่านบริสุทธิ์ มันส่งผลนะครับบอกไว้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันส่งผลเพราะว่าคู่นอนของเราหรือว่าคนที่เรารักมากที่สุดจะต้องเป็นผู้ที่คุณผดุงคุณธรรม สร้างคุณงามความดีนะครับถ้าท่านมอบเนื้อมอบกายมอบร่างกายให้แก่เขาแล้วเป็นหญิงที่นะครับผม บริสุทธิ์ผุดผ่องมีจิตใจงดงามแล้วมอบเนื้อร่างกายให้แก่เขาเนี่ย นะครับผมเราจะส่งผลหนุนนำควบคู่พาราเรลไปทั้งคู่ นะครับผมทำให้ดวงชะตาของท่านเปิดรับทรัพย์รวยโชคมีบุญกุศลร่วมกัน แต่ถ้าท่านไปแตะต้องกับคนประเภทปีศาจหมู่มารงูคนผี นะครับท่านดวงชะตาของท่านก็จะสูด ดูดดื่มสิ่งเหล่านั้นเข้าไปด้วยนะครับหน้าตาของท่านจะหมองคล้ำเหมือนกับมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้ซีดเซียว ดูดพูดผีวิญญาณปีศาจเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำย่ำแย่ ใครเข้ามาได้สามีที่มีลักษณะแบบนี้ดวงตกต่ำเขาถึงบอกว่าให้ดูโงเห้งลักษณะดวงชะตาของสามีเลือกทั้งทีอย่าเลือกผิด หญิงสาวใดที่เลือกผิดแล้วหรือโดนบีบบังคับแล้วชีวิตตกต่ำเบี้ยดินน่าสงสารแต่ถ้าเป็นท่านชายนะครับผมในเมื่อท่านยังติดกับดักสิ่งเหล่านั้นอยู่ นะครับผมไม่ว่าจะไปแตะต้องไปดูดดื่มเกี่ยวกับเรื่องทางพวกนั้น นะครับสายเบิร์นต่างๆนะครับมันแตะต้องเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงบนร่างกายของหญิงสาวผู้นั้นท่านคิดเหรอว่าร่างกายของนางไม่เปรียบเสมือนดังเกล็ดงู นะครับไม่ว่าท่านจะโดนดอมดม ดูดดื่มกินนะครับลักษณะพิเศษนะครับกินมันหอมไหมล่ะ นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านสัมผัสพิเศษแล้วดูดเข้าไปมันส่งผลกับชะตาชีวิตของท่าน เรื่องเกี่ยวสัมผัสร่างกายนะครับหญิงสาว ที่มีลักษณะผิวพรรณที่ผุดผ่องชอบเหลือกันชอบเหลือเกินเปล่งปลั่งแต่บ่งบอกถึงผิวหนังของงูก็เหมือนกันนะครับผมนางแตะต้องเรื่องอาถรรพ์บางคนก็ใช้เสน่ห์ว่านยาแฝก นะครับผมแตะต้องร่างกายถูไถไปตามร่างกาย นะครับผมเพื่อให้ชายใดดมหญิงเห็นหญิงรักสาวเห็นสาวรักผู้ใหญ่เห็นก็รักพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์ได้ดอมดมไม่ว่าจะเป็นหน้าอกสวดทรงองค์เอวผิวหนังที่หนาผิดปกติเพราะว่ามันจะมีมนต์เสน่ห์ทำให้ผิวหนังผิวหนาผิดปกติให้หนาแน่นหนาแน่น ลักษณะดำค้ำจันทร์ซ้อนจันทร์เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมพอดูดมเข้าไปเลียสัมผัสแตะต้อง นะครับผมแตะต้องผิวหนังนะครับอย่าจินตนาการไปเรื่อยนะนะครับแตะต้องผิวหนังนะครับเลียสัมผัสผิวหนังมันจะดูดดื่มถึงพลังเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นในลักษณะรูปรสกลิ่นเสียงเพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้คำว่าเลีย นะครับผมนะครับรูปรสกลิ่นเสียงมันต้องใช้นะครับน้ำลาย เลียแตะสัมผัสเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องอาถรรพ์ที่น่ากลัวเพราะว่ามันจะดึงจิตดึงใจทำให้ท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้าอยากจะเข้าไปดื่มอยากจะเข้าไปกินอยากจะเข้าไปสัมผัสบางคนก็ดื่มสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปบางคนก็ดื่มนะผมเขาเรียกว่าในลักษณะของไม่ดีเข้าไปนะผมสิ่งเหล่านั้นมันต้องการมันต้องความกระหายกระหืน นะครับก็หายกระเฮี้ยนกระหืนต้องใช้คำนี้เลยนะเกี่ยวกับเรื่องมนต์อาถรรพ์ เพราะฉะนั้นท่านแตะต้องเกล็ดงูเรื่องราวต่างๆในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านคิดให้ดีก่อนที่จะทำนะครับระแวดระวังนะครับเลือกคู่ครองให้ดีผู้มีบุญกุศลวาสนาจะส่งผลพลังเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างร่างกายของเขาก็จะบริสุทธิ์ตามไปด้วย นะครับผมถ้าเปรียบง่ายๆในโลกนี้ก็คือเหมือนกับคนไม่ติดโรคนี่แหละ นะครับผมแต่ว่า นะครับมันเกิดความบริสุทธิ์เพราะว่าแสงสว่างมันเข้ามาเพราะว่าเรากำลังพูดถึงหลักไสยศาสตร์ไม่ใช่พูดถึงหลักวิทยาศาสตร์ หลักไสยศาสตร์บ่งบอกถึงผิวพรรณของร่างกายของแต่ละคน ถ้าท่านทำคุณงามความดีมีบุญกุศลวาสนามากผิวพรรณของท่านผุดผ่องใครได้เป็นคู่ครองคนนั้นก็จะรับทรัพย์รวยโชคมีความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงถ้าท่านได้คู่ครองที่ในลักษณะชอบหนีเที่ยวนะแตะต้องโลกีท่านนิดๆหน่อยๆก็ยังหยวนได้ แต่เข้าไปแตะต้องถึงเรื่องราวต่างๆเรื่องราวอาถรรพ์ไปไปสัมผัสไปแตะต้องไปดูดดื่มไปกินเลือดกินเนื้อเขา นับสัมผัสที่ลึกซึ้งมากมายนะครับสิ่งเหล่านั้นมันจะเข้าไปแฝงบนร่างกายก็เหมือนกับกินเนื้อ นะครับกินปีศาจกินจิ้งจกกินตะขาบกินนะครับผมสิ่งเหล่านั้นเขาเรียกว่านะครับผมสืบทอดต่อกันไป นะครับผมแล้วท่านคิดเหรอว่าร่างกายของมนุษย์เราไม่มีสิ่งเหล่านั้น ร่างกายของมนุษย์เราก็มีสิ่งเหล่านั้นเช่นเดียวกัน นะผมไม่ว่าท่านจะไปดูดดื่มหรือไปท่องเที่ยวหรือว่าจะไปสายเบิร์นหรือว่าจะไปทำอะไรนะครับขออนุญาตนะครับคลิปเราเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์แรงอยู่แล้วขออนุญาตพูดแบบหลักผู้ใหญ่ไม่ใช่เด็กฟังนะครับ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระแวดระวังสิ่งเหล่านี้มันจะแฝงกลับมาเหมือนจิ้งเหลน นะครับผมจิ้งจก ตะขาบนะครับบางคนใช้น้ำมันจิ้งเหลนเอามาช่วยเอามานั่นก็มันเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องทางเพศไงครับ นะครับแต่ถ้าเรื่องไสยศาสตร์บอกได้เลยว่าท่านกำลังดึงของเข้าตัว นะครับแต่ตัวใครตัวมันครับเราไม่สนใจเพราะว่าเราจะเลือกเฉพาะคนที่เราเอาทางรอดให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นท่านจะเลือกทางรอดหรือไม่เลือกทางรอดก็แล้วแต่ท่านนะครับกลุ่มของเราสายลายมือบาทเพียงแค่พูดให้ท่านระวังนะครับผมท่านเข้ากลุ่มนะครับกดสมัครสมาชิกรับฟังคลิปพิเศษของทางช่อง นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับผมให้ค่าครูได้นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับให้ท่านรวยรวยรวยอยู่ให้เป็นครับสายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจแล้วท่านจะเข้าใจว่าสิ่งเรื่องบางเรื่องมิอันควรที่จะแตะต้องแต่ท่านจะทนได้หรือเปล่าเพราะว่าแต่ละคนเกิดมาจากสวรรค์ไม่เท่ากัน ขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ